สวัสดีครับ มีลูกค้าคอมเมนต์มานะครับ ชุดแฮนด์ multi function นะครับ ที่ลงขายทุกวันนี้นะครับ ใส่กับเครื่องตัวไหนรุ่นไหนได้บ้างนะครับ เราขอบอกเลยนะครับ สามารถใส่ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เครื่องตัดหญ้าตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ บ้านเราก็จะมีอยู่แค่2รุ่นนะครับ มีคาบูผ้าปั๊มนะครับ กับคาบูลูกลอยนะครับ เราสามารถถ้าตัวนี้นะครับ แฮนด์ multi function จริงๆแล้วมันสามารถใส่ ทำมา ใช้กับ คาบูผ้าปั๊มโดยเฉพาะนะครับ โดยการหมุนเข้าไปได้เลยนะครับ สังเกตดูได้ยังไงว่าเป็นคาบูผ้าปั๊มนะครับ สังเกตลูกค้าสังเกตได้จากถังน้ำมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ใส่เข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเร่ง ปกติได้เลยนะครับ ในส่วนของ คาบูลูกลอยมันจะยากหน่อยนะครับ เราจะทำการตัดแต่งนะครับ ถ้าเป็นช่างก็จะง่าย ต่อการ ใส่นะครับ เราก็ทำการตัดนะครับ เพราะมันจะสั้นกว่า เราจำเป็นต้องดึงตัวนี้นะครับ แล้วก็ ใช้หินเจียเจียตรงนี้ แล้ว ตัดเส้นดำให้มันสั้นลงนะครับ เพื่อที่จะให้สายในตัวนี้ยาวขึ้นนะครับ แล้วก็จะเอามาสวมใส่กับ ชุดฝาปิด ลูกเร่งนะครับ ถ้าเราไม่แต่งมันจะสั้นไปนะครับ ลูกเร่งมันจะยกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดแต่งให้ดู ตอนนี้คือสาธิตยังไม่ได้ตัดแต่งนะครับ สายมันจะสั้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดแต่ง เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ เราต้องใช้เครื่องมือให้พร้อมนะครับ ก็จะเป็นต้องมีคีมล็อก คีบ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้หินเจีย เจียที่มันย้ำลงไปนะครับ ให้มันหลุดจากเส้นสีดำนี้นะครับ เอาลองดูเทส ให้มัน หลุดจากปมที่มันย้ำนะครับ เจียไปรอบๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันหลุด เจียไปรอบๆแบบนี้นะครับ แล้วให้มันหลุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงออกนะครับ พอเราได้แบบนี้นะครับ เราก็กะเอานะครับ ก็ตัดสายดำ ประมาณสัก3 เซนติเมตรนะครับ กะเอา ถ้ามันสั้นเกินไป เราก็ ให้ดีเราต้องตัดทีละน้อยนะครับ แล้วก็ทดสอบไปที ละน้อยละน้อยนะครับ ก็ตอนนี้เราจะลองวัดไว้สัก3 เซนแล้วตัดไปนะครับ เพราะแต่ละรุ่นมันจะ ไม่เท่ากันนะครับ เราก็ทำการตัด ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะโดนสายในนะครับ เพื่อที่จะให้ปลอกตัวนี้มันหลุดแล้วให้เส้นในมันยาวขึ้นนะครับ ก็อาจจะใช้ความชำนิชำนาญหน่อยนะครับ ถ้าทำไม่เป็นก็ลูกค้าก่อนการสั่งซื้อก็ทักมาหาเราได้นะครับ ก็อย่าให้ตัดถึงเส้นในมันนะครับ แล้วก็เราจะเอาชุดตัวนี้ออกนะครับ ตัดต่อ เราตัดตรงนี้เรียบร้อยนะครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้แล้ว เราสามารถตัด หัวตัวนี้ได้เลยนะครับ มันต้องมีเครื่องมือที่พร้อมนะครับ ตัดปุ๊บเราก็ดึงตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็จะเหลือสายที่มันยาวขึ้นนะครับ ก็เอาตัวนี้สวมเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราต้องมีหัวแร้งบัดกรีนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมปมออกมา ก็เชื่อมปมออกมาแบบนี้นะครับ ก็ถ้าได้ระยะนะครับ แต่ละเครื่องแต่ละตัวมันจะไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็สวมใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เราสวมใส่ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาสปริง ถ้ามันสั้นเกินไปอีกเราสามารถตัด สายดำตัวนี้เพื่อย่นเข้าไปได้อีกนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะ ถ้ามันยาวเกินไปนะครับ เราสามารถตัดปลายตรงนี้นะครับ สังเกตดูได้นะครับ เร่งได้ปกตินะครับ นะ ชุดแฮนด์ multi function นะครับ วิธีการใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับอย่างที่บอกนะครับ ลูกค้าถ้าไม่มีอุปกรณ์ก็สั่งเราได้ว่าจะใส่รุ่นไหนนะครับ เครื่องรุ่นไหนก็ถ่ายรูปมาให้เราได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ คลิปนี้สวัสดีครับ